สวัสดีค่ะเพื่อนๆ การอิจฉาเนี่ยนะคะ เป็นการตัดวงจรความสำเร็จของเราอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ และวิธีที่เราอะค่ะจะไม่อิจฉาเพื่อไม่ให้เรามีวงจรที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ มีวิธีจะมาคุยให้เพื่อนๆฟังค่ะ การที่เรามีความอิจฉาปุ๊บ เราจะต้องตัดวงจรโดยการที่เราชื่นชมยินดีกับความสำเร็จทุกๆความสำเร็จของคนรอบข้างเลยนะคะ และเราอะค่ะก็มีความสุขและขอบคุณเขาและชื่นชมเขาอย่างด้วยหัวใจอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ประหนึ่งว่ามันเป็นความสำเร็จของเราเลยอะค่ะ และเราอะค่ะ การที่เราอะค่ะชื่นชมยินดีผู้อื่นและเห็นความสำเร็จของผู้อื่นเนี่ยค่ะ จะลดความอิจฉาของเราลงได้เลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ยังไม่ทำให้เราอะค่ะไม่ประสบความสำเร็จอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่าไม่ควรอิจฉากันอยู่ในใจเราเลยนะคะ เพราะเราต้องขอบคุณและชื่นชมยินดีกับเขาเพื่อความสำเร็จของเราด้วยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ Love love ค่ะ